สวัสดีค่ะ คลิปนี้แสดงข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT เซเว่นนะคะในวันที่ แปด สิงหาคมคุณพ่อของพี่มาร์คทวิตข้อความถึงแบมแบมถามแบมแบมว่าสนใจ ยู เอฟ โอ อันที่สองไหม พร้อมแนบลิงก์วิดีโอนาฬิกาตามภาพ แบมแบมเมื่อเห็นก็มาตอบกลับคุณพ่อบอก มันอาจจะเป็น ยู เอฟ โอ ของเราครับป๊าป๊า จากนั้นก็มีแฟนคลับได้แชร์ภาพกางเกงยีนแบบในภาพ และบอกกับแบมแบมว่าเหมาะกับแบมแบมมากเลย แบมแบมเมื่อเห็นก็มีมาเม้นขอลิงก์จากคุณเขา สงสัยจะโดนใจแบมแบมเหมือนกันนะคะ ต่อมาในวันที่ เก้า สิงหาคม แบมแบมเดินทางถึงโรงแรมก็ได้มาแชร์ภาพเหล่านี้ พร้อมบอกรักโรงแรมนี้ที่สุดครับ จริงๆ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ